สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง I am Tatchai นะฮะ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับตัวราคาน้ำมันดีเซลนะฮะที่มีมติครม.มาเมื่อเช้านี้เลยนะครับสดๆร้อนๆของวันนี้เลยนะครับก็คือวันที่15กุมภาพันธ์นะครับ มีมติล่าสุดออกมาให้ลดการจัดเก็บภาษีน้ำมันดีเซลลงจำนวน3บาทนะฮะจำนวน3บาท ก็ก่อนอื่นนะก็ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยการเก็บภาษีน้ำมันดีเซลเนี่ย จัดเก็บอยู่ที่ปริมาณนะครับจำนวนนะครับ 5.99 บาทต่อลิตรนะครับ ก็คือในราคาน้ำมันดีเซล เฉลี่ยนะครับณปัจจุบันเลยนะก็ตีว่ากลมๆเลยนะ30 บาทต่อลิตรนะครับ ก็จะมีค่าภาษีอยู่ 5.99 บาทหรือ6บาทนะก็จะที่เหลือก็จะเป็นค่าภาษีอื่นๆนะครับที่ยังมีการจัดเก็บอยู่แล้วก็ ค่าน้ำมันจริงๆถ้าไม่มีภาษีนะก็อยู่ประมาณ20 บาทต้นๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็น้ำมันดีเซลนะครับในปัจจุบันนะอันนี้ขออัปเดตก่อนนะบางคนไม่ได้ตามข่าวนะครับก็จะไม่ทราบนะครับ เบื้องต้นนะฮะน้ำมันดีเซลในปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนสูตรนะครับ จากปกติน้ำมันดีเซลพื้นฐานเมื่อตอนปีที่แล้วนะเป็นน้ำมันไบโอดีเซล B10 นะครับ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะฮะทีนี้นะครับการปรับเปลี่ยนครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นเมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมานะปลายปี64นะครับก็คือให้น้ำมันดีเซลทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็น B10 B7 หรือว่า B20 นะครับที่ไม่ใช่เป็นตัวน้ำมันดีเซลกลุ่มพิเศษนะหรือว่าตัวที่เติมสารเติมแต่ง เช่นพรีเมียม V-Power หรือว่าตัว Power หรือว่า Supreme นะครับ ถ้าเป็นพวกนั้นจะมีสารเติมแต่งพิเศษนะครับ เอาเป็นว่าน้ำมันพื้นฐานนะ B10 B7 B20 ทุกวันนี้นะครับไม่มีแล้วนะฮะ น้ำมันดีเซลในปัจจุบันนะครับคือน้ำมันดีเซล B5 นะครับแต่การปรับเปลี่ยนครั้งแรกเนี่ยที่ครั้งแรกของเราคือน้ำมันดีเซลเป็น B10 แล้วก็มี B7 แล้วก็มี B20 อันนี้คือก่อนการปรับเปลี่ยนนะก็เขาปรับเปลี่ยนนะเป็น น้ำมันดีเซลทุกชนิดเป็น B7 นะครับในครั้งแรกเมื่อตอนปลายปีนะฮะแล้วก็ ราคาเท่ากันหมดนะฮะ ไม่ว่าคุณจะเติมหัวจ่าย B7 คุณก็ได้น้ำมัน B7 คุณจะเติมหัวจ่าย B10 คุณก็ได้น้ำมัน B7 คุณจะเติมหัวจ่าย B20 น้ำมันก็จะเป็น B7 นะครับแล้วก็ราคาทุกหัวจ่ายเท่ากันนะครับแต่ในปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนมาอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อตอน รู้สึกว่าจะปลาย ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะที่ปรับเปลี่ยนใช้นะ5กุมภาพันธ์ ปรับเปลี่ยนครั้งนี้นะฮะมีการลดการใช้ไบโอดีเซลลงไปอีกนิดนึงแล้ว 2% ก็เหลือเป็น B5 เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำมันดีเซลในปัจจุบันนะณวันนี้นะวันที่15กุมภาพันธ์ น้ำมันดีเซล ทุกหัวจ่ายนะครับ เป็นน้ำมัน B5 ทั้งหมดนะครับ ราคาเท่ากันนะไม่ว่าคุณจะเข้าหัวจ่าย B ไม่ว่าคุณจะเข้าหัวจ่าย B20 ดีเซล ล้วนๆที่เป็น B10 เมื่อก่อนหรือว่าคุณจะเข้าหัวจ่าย B7 คุณจะได้น้ำมัน B5 ในราคาเท่ากันนะครับนอกจากคุณเข้าหัวจ่ายน้ำมันที่เติมสารเติมแต่งพิเศษนะครับคุณก็จะได้น้ำมัน B5 แล้วก็บวกสารเติมแต่งพิเศษแล้วก็บวกราคาเข้าไปนะครับ แล้วก็มติล่าสุดวันนี้เนี่ยที่ผมบอกไปข้างต้นนะ15 กุมภาพันธ์มีมติออกมานะครับว่าจะลดการจัดเก็บภาษี น้ำมันดีเซลลง3 บาทต่อลิตรนะครับ แต่ยังไม่ระบุนะครับว่าลดเมื่อไหร่ แต่มีข้อมูลระบุว่าจะ ทำการลด การจัดเก็บภาษีให้เร็วที่สุด ซึ่งผมมองว่า วันนี้ก็15 กุมภาพันธ์และเร็วที่สุดนะก็น่าจะเป็น1 มีนาคมนะครับ1 มีนาคมก็ถือว่าเร็วนะ2 สัปดาห์นะหลังจากที่มติครม.ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังมติอีกทีนึงนะว่า เขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะแต่ผมมองว่าก็น่าอยู่ประมาณ1 มีนานะครับแต่ถ้าปรับได้ก่อนก็ดีเป็นผลดีต่อพวกเรานะผู้บริโภคหรือว่าการขนส่งนะครับก็จะได้ลด ราคาน้ำมันดีเซลนะครับแต่นะครับ สิ่งที่ผมฝากไว้ให้สังเกตนะ ลดภาษีลดการจัดเก็บภาษีลง3 บาทนะครับ ก็จริงนะแต่นะครับ หลังจากลดการจัดเก็บภาษีแล้ว ผมกลัวว่าจะมีการปรับราคาดีเซลขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือสุดท้ายมันก็เท่าเดิมนะครับอันนี้คือฝากให้สังเกตนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันดีเซลที่เติมกันอยู่เนี่ยราคามันเต็มเพดานนะอย่างเช่นผมเติมมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมเติมมาเต็มถังนะครับ ราคาลิตรละ30 บาท 45 สตางค์นะครับที่จังหวัดระนอง นะครับซึ่งตอนนี้ที่กรุงเทพเนี่ยอยู่ราคาลิตรละ29 จุดปลายๆถ้าผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ที่ระนองเนี่ย30 บาทจุด45 สตางค์ นะครับ ก็เฉลี่ยเลยทั่วประเทศก็ตีว่า30แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูสังเกตกันว่าหลังจากที่ สังเกต2ข้อนะข้อแรก เขาจะประกาศใช้ การลดการจัดเก็บภาษีเหลือ3 บาทของน้ำมันดีเซลเนี่ยเมื่อไหร่ ข้อสังเกตข้อที่2นะครับก็คือหลังจากลดแล้วจะมีการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าคุณลดแล้ว3 บาทแต่หลังจากที่ประกาศลดนะครับ ยังมีการปรับราคาขึ้นผมว่ามันก็ แทบไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะแทบไม่ได้ช่วยอะไร นะครับสุดท้ายมันก็กลับมานะราคา30 บาทเท่าเดิมอยู่ดีนะครับ แล้วก็ ดีเซลที่ผมบอกนะทุกวันนี้ก็คือ B5 นะย้ำไว้ก่อนนะทุกวันนี้คือ B5 นะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้าหัวจ่ายไหนนะไม่มีแล้วนะ B20 B10 B7 ไม่มีนะตอนนี้คือ B5 ณวันนี้นะครับ B5 ทุกหัวจ่ายนะครับ B5 ทุกหัวจ่าย นะครับซึ่ง บางคนจะบอกว่า ผมเห็นเนี่ยเวลาเข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเนี่ย คนจะไม่ค่อยไปเติมหัวจ่าย B20 B10 กัน จะเข้าจะเติมหัวจ่าย B7 นะครับเพราะว่าดูจากหน้าป้ายราคาเท่ากัน นะครับก่อนเข้าปั๊มเนี่ยคุณเห็นราคามันเท่ากัน แต่คุณเนี่ยไม่บางทีคุณไม่ได้มีข้อมูลนะว่าทำไมราคาถึงเท่ากันคุณอาจจะยังไม่ทราบนะจริงๆมันคือทุกหัวจ่ายนะฮะน้ำมันคือน้ำมันตัวเดียวกันนะในปัจจุบันนี้ก็ กรุณานะครับแยกย้ายกันไปเติมช่องอื่นบ้างนะไม่ใช่ต่อแต่ช่อง B7 ยึดติดอยู่แต่ B7 หรือว่าต่อแต่ช่องดีเซลที่เป็นน้ำมันหลักนะ คือตอนนี้นะณตอนนี้ทุกหัวจ่ายนะครับมันคือน้ำมันตัวเดียวกันนะครับ เพื่อลดการแออัดนะครับ แยกย้ายกันไปเติมหัวจ่ายอื่นบ้างนะก็ผมสังเกตนะบางคนก็ ต่อคิวยอมต่อคิว 2-3 ครั้ง
ทั้งที่หัวจ่าย B20 มาว่างอยู่นะครับคุณก็ไม่ยอมไปเติมกันนะฮะก็ฝากตรงนี้นิดนึงนะฮะจะได้สะดวกมากขึ้นนะเพราะว่าน้ำมันตอนนี้เนี่ย ในส่วนของดีเซลเนี่ยมันคือน้ำมันตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตาม2ข้อที่ผมบอกนะฮะ ว่าเขาจะประกาศลดการจัดเก็บภาษี เริ่มเมื่อไหร่นะครับแล้วก็หลังจากลดแล้วเนี่ย จะมีการปรับราคาน้ำมัน ขึ้นหรือเปล่า นะครับลองไปสังเกตกันดูนะผมก็ ติดตามอยู่ห่างๆนะครับก็ จริงๆถามว่าราคาน้ำมันดีเซลตอนนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบไปทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะเป็น เกษตรกรชาวสวนปาล์มอย่างผมก็กระทบนะแม้ว่าผมจะขายปาล์มได้ราคาที่สูงขึ้นก็จริงนะแต่ ค่าครองชีพมันสูงขึ้นนะ ค่าน้ำมันดีเซลมันแพงมัน
ทุกอย่างนะเพราะว่าภาคขนส่งเนี่ยจะใช้น้ำมันดีเซลเป็นหลักนะครับแล้วว่าการส่งจัดส่งปุ๋ยหรือว่าการซื้อของในปัจจุบันเนี่ยราคามันก็สูงขึ้นไปทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งชาวสวนปาล์มอย่างผมนะครับที่ปลูกปาล์มน้ำมัน มีผลได้ผลเสียโดยตรงกับน้ำมันดีเซลนะครับ ก็ยังได้รับผลกระทบนะครับ ก็อย่าลืมนะชาวสวนปาล์มก็ ช่วงนี้ก็ราคาสูงขึ้นก็จริงนะ ปุ๋ยนะครับแพงขึ้นนะแพงขึ้นเยอะมากนะครับ อย่างเช่นนะผมยกตัวอย่างแม่ปุ๋ยตัวหนึ่งนะ เอาไม่ระบุชื่อแล้วกันนะเมื่อก่อนผมซื้ออยู่ในกระสอบละ590 บาท นะครับ590 บาท นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น650นะครับมี620ก่อน620แล้วก็มี650แล้วก็มี690นะครับ แล้วก็ รอบสุดท้ายที่ผมซื้อเนี่ย790 บาทต่อกระสอบ50กิโลกรัม ปัจจุบันนะครับราคาตอนนี้นะครับล่าสุดผมอัปเดตประมาณ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย 1,400 บาทนะครับ ต่อกระสอบนะครับ 1,400 บาทนะ ซึ่ง เห็นแล้ว ตกใจนะตกใจ อันนี้พูดไม่ออกเลยเพราะว่าราคาปุ๋ยตอนนี้มันสูงมาก นะครับ สูงมาเป็นปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งสูงตอนนี้นะสูงมาเป็นปีแล้วนะครับ สูงมาปีกว่านะประมาณช่วงหลังจากกลางปีที่แล้วนะราคาก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มาขึ้นหนักๆกว่าตอนต้นปีที่ผ่านมานะแล้วก็ลามมาจนถึงกลางปีปลายปีนะขึ้นหนักมากนะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะลงนะครับ แม้ว่าจะมีข่าวมาว่าปุ๋ยราคาลงนะครับ แต่สต็อกที่ค้างอยู่ที่ร้านเกษตรร้านขายปุ๋ยอย่างเงี้ยครับยังเป็นสต็อกเก่าอยู่ ราคาตอนนี้ก็ยังเท่าเดิมยังไม่ลงนะยังไม่ลง นะครับ ก็ สูงนะต้นทุนสูง นะครับ โอเคนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง I am Tatchai ของผมด้วยนะไว้จะมาอัปเดตข่าวสาร กันอีกในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ